อืมดูสิ
แต่ดักกบาลหัวเนี่ยเราเบื่อเงี้ย
แม่น
ไหว ดักปั๊บ
โลกสวยๆนะสิ
จะคุณยาวๆเลยไม่ได้นี่
อืม
ไม่จะยาวพลัง แต่เราควรตามเรียกเร็วโกรธเลย
เออน้อย ลอก ไหมเลี้ยงไหมได้งามมากเลยสวยงามจริง
ลูกบองสมพร ก็จะเวทกินเพนนะ
ๆอืม
ลูกบองจะนี่ฉันโยมโยมยาย อายุประมาณเฮ้ย นี่ ที่กวงนกไข่แน่คือยายเตอเดอเตอ ถ้าแปดสิบปีเฮ้ยเมนะคือถ้า
อืม อืม
ดี คือลูกจับคุมกินโนบินนี่เมนไหนจะมาเนี่ยเด้งเอาเกิด โอ้ ป่าลงแปดสิบปีเฮ้ยเกียเตอคือถ้า จะมาหกสิบเดินเป็นปืนเป็นปืนค่ะ
อะไร
เจ้าเกิดเกิดนะ ลูกตา สมพร ตาดำนะ
ตอนนี้หายดีแล้วนะคะ
เพนมันจะเคยเกิด นี่ไหม
ตัวเพศนี่นะ
ไอ้เพนจะเปื่อยไหมนะ
อืม
น้อง
แล้วพอดื่มเข้าไปเกิด
เด้อ
มันจะรอดหน่อยเนาะ
โอ้ยมันดึงลงลง
อาหารเลยพ่อนะพ่อฉันไม่พ่อกับข้าวมือพ่อฉันต้อนรับ
เออฮาเฮีย
แม่น
โอ้ยสกกินเธอเจริญ เป็นเอ็มกี่ก็ชนังชนังปะเน่ปะเน่ โมกนายจะนางดูโยโอยดู
<coughs> บริเวณท่มนาเวดกี่
บริเวณทุ่มหอยลูก
พนนสู้มันเปื่อย มันนะ
เจาะนนสูง
อ๋อนนสูง
บ้านนนสูงเมื่อกี้
อ๋อ
ลูกเจ้าคณะเกิดอัมพาตแต่กีประคองตัวชันเอาไว้เด้อ
เอา อืม
เกิดมันเจ้าชู้นกก็เม่งลงลูกแต่ลูกเกิด
อืม
เออแม่ค้าเต้ลูก
สีขาวโลย
ลูกนมลูกคอลูกเอา
จรอนค่ะ
จะร้อนลงมันนึกหลง
อืม
บ้านจะจ้างปีหมื่น
ด้วยนะคะว่า ทีมแพทย์ลงพื้นที่ไปพบกับคนที่มาซื้อยาดองไปดื่มอะค่ะ
ลานกันตุย
แล้วเจอว่าบางคนไม่กล้าที่จะเข้ามารับการรักษากลัวว่าจะผิดกฎหมาย
อืม
ตรงนี้คุณหมอไพโรจน์บอกเลยนะคะ บอกว่าอยากจะให้เข้าสู่ระบบการคัดกรองที่โรงพยาบาลนพรัตน์เพื่อจะเข้ารับการรักษาได้ทันที ไม่ต้องวิตกกังวลใดๆ เช่นเดียวกับทางผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามพลตำรวจตรีเกียรติกุลสนธิเลน
ราถักมองเขียว
ก็บอกไปถึงคนที่ซื้อยาดองมาดื่ม คือบางคนก็ดื่มที่ร้าน
อืม
บางคนก็ดื่มไม่หมดไปแล้วก็เอาไปดื่มที่บ้านด้วย
โอ้ยาดองนี่เก่งข่าว
ตรงนี้ไม่มีการดำเนินคดีใดๆ
เงือบหลังบุญเนี่ยเฮ้ย
นะคะ ย้ำไม่
ติดตะดมน้ำเงือบเหม็นกระดมแบบน้ำถนำ
อีจงใจเมียนกี่
ที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณสมศักดิ์เทพสุทินบอกว่า
ដាក់ ណាគេ គេចង់ គ្នាមិន ចង់អី ឯង នេះណា
ตอนนี้ยังไม่มีรายงานคนที่ตาบอดถาวรเพิ่มเติม
ក៏ធ្វើ នឹង តែពី ពូយ៉ា តាធួត មក តែពី
แต่มีคนหนึ่งที่อาการหนักน่าเป็นห่วง
យ៉ាដង នេះ
ตอนนี้มีคนรักษาหายแล้วกลับบ้านไปแปด
ចាស់ ពី ស្នេហ៍
คน
ខាងកង
เมื่อเช้านี้มีผู้ป่วยมาตรวจคัดกรองที่โรง
យាយ នោះ អ្នកធ្វើ ផងបង ស្តាងផងចាប់
พยาบาลนพรัตน์สองราย
อืม
គេធ្វើ គេមិនអុយ ឯង
อาการที่มาคือหอบเหนื่อย
នេះណា
ซักประวัติก็คือดื่มมาสามวัน
គេធ្វើ មក ឡើងតែពី យ៉ា តាធួត នឹងធ្វើ មកឡើង
เริ่มมีอาการหกโมงเช้า แต่ก่อนหน้านี้กังวลไม่กล้ามาโรงพยาบาลกลัวจะถูกจับ
តែ គេ នឹងនិយាយ គ្នា នេះនឹងចាំ មើលសិន
เนื่องจากไปซื้อเหล้าเถื่อน
និយាយ ផងយំ ផងទៅ
ลงมาช่วงบ่ายค่ะ รู้สึกหายใจหอบเหนื่อยทนไม่ไหว
ดูสิ
ลูกก็พามาที่โรงพยาบาล ทางรัฐมนตรีสมศักดิ์ก็เน้นอีกครั้งหนึ่งเลยว่า ถ้าซื้อยาดองไปดื่มแล้วเริ่มมีอาการให้รีบมาโรงพยาบาลนะคะ ไม่มีความผิดค่ะ
อืม
อะไรที่เราสามารถ ตามสืบค้นได้หรือว่ามีในกลุ่มที่ดื่มด้วยกันบางคนก็ปวดท้องเข้าโรงพยาบาลแล้วก็สามารถเข้าไปตามคนที่นั่งดื่มด้วยกันตรวจตรวจเช็ค เพราะว่า ช่วยได้เร็วเนี่ยก็อาจจะ ไม่เสียชีวิตต่อไปนะครับ เพราะว่า ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจากการดื่มและที่แอลกอฮอล์เข้าไปในร่างกายเนี่ย มันเป็น ปฏิกิริยาทางเคมีนะครับ
ซีซอนนี่ก็อะไรขึ้นนะเมื่อตลอดแม่นนะ แต่เวียแตกแม่นบัจเจริญย่างเจีย บัจเจริญตรงมัดเลยจ้ะนะ อืม อีเจ็บปนหมดเนาะ
อืมอ๋อกล้าขึ้นดื้อ
อืม เนี่ยมาพันเนาะหนอ อืม นี่นี่ตรงไหน เท่ากันเลยเนาะเนี่ย มาเลย
นี่รีบนี่นะ
อืม
ตั้งเจ็ดนี่นะ
อืม
เด็กด้วย
ได้ลูกโอ้ยคือลำตาละอาตอนนี้ เคยไม่ลูกโล
ละออลงแม่นนะเบ็ดเบ็ดแน่นนะ
ស្រាវឡើងកន្លះថ្ងៃហាំមួយថ្ងៃនេះ
อืม
បាក់ពោះជុំបាញ់ណា វាបាន ដល់មក គ្រឿង
ดูสิสวยจนงามเนาะ อืม สวยจริงๆเลยโลก พรุ่งนี้ก็สาวอีกแล้วได้กินดอกเดือเสกแม่นนะ อ๋อดูสิ
เองเองสาว
สวยจริง
สาวเอง
ๆสาวเสกนี่แต่จะมันบ่มสาวเสก ต้องสาวเสกมันจะมันนะ
បំស្រាវស្អីក៏មិនรู้ទៅកាត់វា
อืม
វាមិនច្រើនពោកាត់វា វាច្រើនក៏សិបហាក៏ដូច
อืม
ដល់ទៅ
อืม ดูสิแน่นมากเลยดูเนาะ ละอ้อลงอย่างนี้ พ่อจะเป็นอาจเน่นี่เด็ดตัวไหนมันนะ
ក៏ទៅ ហាត់ដល់គេឲ្យខេងស្រាវ
อืม อืม
គ្រូគេថាปอกให้หมดเนี่ยบอกแบบนี้ไง
แม่บอกยังไง
บอกแบบนี้ไง บอกลังเราเกลียงแจ้
โอ้ย
แล้วแล้วเอาอะไรเป็นตัวเองแล้วก็ได้ลูก
อืม
ต้องสดับก็ទៅជាណាទីនេះ
มีจำปุงตรวจเนา
อืมโอ้
อืม
เรื่องมาด้วยตัวเองตลอด
อืม
มีเพื่อนๆของพ่อคอยช่วยอยู่ ดูจากใบเสร็จ ถ้าสมมุติว่าพ่อหนูไม่มีเงินจากประกันสังคม พวกหนูไปหาเงินมาจากไหน เพราะว่าทางหนูแทบไม่มีญาติผู้ใหญ่จากไหนเลย แล้วเราก็เดินเรื่องกันเองทั้งหมด หนูเพิ่งจะมี
อันแจ้งบ้านที่มัน
ภาวะไม่กี่ปี ครั้งแรกในชีวิตที่มาทำอะไรแบบนี้
เออ
อืม
หนูดิ้นกันสุดทาง อยากให้พ่อหนูได้รับความยุติธรรม ตอนนี้หนูสามคนพี่น้องต้องไปหายืมเงินคนอื่นเพื่อมาจัดงานศพให้พ่อ
นี่มวยพาวเน่นี่
อืมเสียเดิมก็รู้ที่
พิสดารมันนะ อืม พิสดารคลัง ยังกำบะโยเวีย อันนี้ใบง่ายท่านนี่
เออโปรงគ្នាមិនសិនអស់មួយថ្ងៃទេ
อ๋อ
ថ្ងៃទុំក៏ដើមណា
ไม่วิวราไม่ราไม่ไม่ วิวรา ไม่
ហឹ
มิวราเนาะ
ម មីវក្លាមកនៅ ទីនេះ
นี่ไปซื้อไปซื้อไปช่วยนะ ไปซื้อได้หน่อยจอนนี่
ទីយើងទៅទេ
อืม
ចាំចាប់អ្នកនោះចាប់
อ๋อแม่ไปจับชาวบ้านนะ
បាទ
อืม
ចាប់ហើយ
นี่เราก็แปะตั้งแต่เดิมมันเนี่ย เจ้าเนี่ยว่ะ อืม อันนี้ทมลังเนี่ยนี่ทมลังมันก็นี่ทม
ឲ្យ ភ្លោះអានោះ ផែ
พลอยแกอ๋อพอทมให้ มันใหญ่เกินเนาะ
เห็นพวกเพื่อนเขาบอกค่ะว่าไปดื่มที่สามวาซอยหนึ่ง ก็คือรู้อีกทีรู้ข่าวอีกทีก็คือ
เออกลางสดับเจอ
อืม
เขาอยู่โรงพยาบาลแล้วเขาเขาทักไปลาทักไลน์ค่ะไปลาคนที่บริษัท
เกิดจะนะกัน
โอเคว่า
ว่าวันนี้ลานะรู้สึกเวียนหัวตาลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมีพยาบาลโทรกลับมาบอกว่าให้ตามญาติให้หน่อยมาดูตอนนี้เขาอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วเขาอ่ะหัวใจหยุดเต้นแล้วเขาก็
นี่จันตนา
ปั๊มหัวใจขึ้นมาค่ะอาการเขาก็
เด้งไทยเบลานะ
ទេ
แบบห้าสิบห้าสิบอะค่ะเพราะว่าไม่รู้สึกตัว
พอเด้งท่า
ទៅស្រែ នេះ
ไม่ตอบสนองต่อการรักษา
โอ้
យើង
วันที่ยี่สิบห้าเราตัดสินใจว่า
อืม
អង្គុយ បានទៅស្រែ
จะ ปล่อยเขา
ទៅទៅ នេះ
อืม
ก็แล้วเขาก็ไปคือหนูไม่ได้อยากได้เงินอะไรมากหรอกค่ะคือหนูอยากมีพ่อหนูอยู่มากกว่า เพราะว่าหนูก็เพิ่งเจอกัน ได้เจอกันแล้วก็ตามหากันมานานแล้วค่ะ ใช่แล้วก็มาเจอกันในเฟซเพิ่งจะนัดเจอกันเมื่อสองเดือนที่แล้ว น่าจะนานๆทีอะค่ะยาดองเพราะว่าบางทีถามเขาว่าแบบว่าเมาอีกแล้วเหรอเขาจะบอกว่าเนี่ยก็กินร้านนี้แหละมันหลับสบายอะไรอย่างเงี้ยคืออยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าพ่อหนูไม่มีประกันสังคมอะค่ะเขาจะมาช่วยรักษาไหมเพราะว่าค่ารักษามันตั้งแสนกว่าบาทแล้วพวกหนูก็แบบไม่แทบไม่มีญาติผู้ใหญ่เลย
อืม
ก็อยากรู้ว่าเขาจะทำยังไงบ้างเพราะว่ามันขาดการติดต่อเลยไม่มีใครติดต่อเข้ามาเลยแบบขอโทษสักคำยังไม่มีเลย
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้ญาติของอีกหนึ่งผู้เสียชีวิตนะครับก็คือคุณวนิดานะฮะเป็นญาติของทางผู้ตายนะครับ
รอแล้วรอเนี่ยโอ้ย
เป็นภรรยาของทางคุณชาลีครับ
แน่นปึ๊กเลยเนาะ
ชาลีเนี่ยอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะครับเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากยาดองมรณะเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับ
อืม
នេះទៅយ៉ា ដង
แกเสียชีวิตวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาครับคือตัวเธอเองเนี่ยนะฮะได้มีการไปติดต่อเอกสารเพื่อรับศพสามีนะครับแล้วก็เปิดใจทั้งน้ำตาครับบอกว่าสามีเนี่ยดื่มยาดองวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะแต่ตอนแรกเนี่ยไม่ได้มีอาการเลยจนกระทั่งช่วงเช้า ยี่สิบสอง สิงหาคมสามีเนี่ย ขี่รถมารับตัวหน้าทำงานแล้วบอกว่าเป็นอะไรไม่รู้เวียนหัวหน้ามืดไปหมดเลยแล้วก็เลยรีบกลับไปนอนจนเย็นตื่นมาอาการไม่ดีขึ้นคราวนี้นี่สามีอาเจียนเลยแล้วเดินไม่ไหวหายใจเร็วสายตาเนี่ยพร่ามัวมองอะไรไม่เห็นแต่ก็ยังคุยรู้เรื่องนะครับ
ตึเกก็ลิโมคลังเนาะตึพลจังหวัดกีเนาะมันนะ
หลังจากนั้นภรรยาหมอก็เลยพาไปโรงพยาบาลหมอถามว่าไปกินอะไรหรือเปล่า
อืมอืม
ทำไมมีเม็ดเลือด
จังหวัดนี้ឃើញតែ ប៉ុណ្ណោ
นะฮะ
លតមូល
នេះស្ដីនោះដូចគ្នានោះហើយវិលិចខ្លាំងនោះមែន
อืม
អាបននេះគឺគូជ្រូកអើយ គាត់
อืม
อืม ធ្វើចិត្តទោះ
เขาไม่ได้บอกค่ะว่าทานเยอะไม่เยอะ เพราะว่าตอนเขาทานอ่ะ คือเราไปทำงาน ก็คืออาการเขาเนี้ยคือ อืม
เกือบมวยสันได้
ให้ผิวนุ่มผมนิ่ม อันดับหนึ่งที่ครอบครัวเราไว้วางใจ ใหม่ดีนี่ออร์แกนิก
มัสสันชิ้นที่สองหนึ่งบาท รอเราใจใช้ไม่ได้ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง ยี่สิบห้า กันยายนนี้ ชิ้นที่สองหนึ่งบาท
งามมากเลยดูสินะโอ้ สวยงามจริงๆลอก อืมอันนี้เฟดเลยนี่
แลคตาซอยรู้ว่าคุณโตมากับค่ายนี้ กล่องนี้ แช่กล่องนี้ และยังอยู่กล่องนี้ทุกเวลา ก็เราโตมากับแลคตาซอย
อืมสิ
แลคตาซอยอร่อยคุ้มค่า
สงสารอะไรเงี้ยนี่ต้องพลีแน่นอนเลยมือเตยอากาศบรรยากาศเนาะ
อืม
ฝนตกแน่นอนเลยดูแล้วนะ ตอนยุคไปเดิมเมก็เธอด้วยอ่ะอ่ะไว้ก็เนียง ที่เอสมอเดิมนู่นหอยเดิม
เดิมเพีย
อืมเดิมเพียงนู่นหอย นั่นนะแต่ก่อนอ่ะ อืม
ហើយអ៊ំចង់តែក្បៀន
บ่จางตะกวิน
นี่หนู
อืม
อืม
អើយនំបងប្អូនจะรับគ្នាតែភុនភុនភ្លុនដកចំណាប
สู้งี้นะ
ដកចំណាបដើមស្ដៅឆ្នាគិតទៅ
อืม
គិតពីជួលនំបងប្អូនจะรับគ្នាទៅដកចំណាបអើយគាត់ចង់តែក្បៀនដកចំណាបបានទិញយ៉ាងអុយ
อืม
មកដៃមកដុំពីដើមអើយម៉ែស៊ូជីវិតខំខ្លាំងណាស់
สงไงมางั้นหลังหลังปล้ำดมเนาะห้าบาทตัวทุกวัน
เออ ពីដើមមកដៃមកដុំ
โอ้ยโทษเหรอ
ពីដើម
ไม่ได้มาดม
មកដុំច្រាំង មកដុំ ពីដើម ក៏ប្រើ បាននឹង
เนาะเมื่อละងាកបាន เตสบาท
อืม
យើង
สมไงห้ามบ้านเจ้นจังบ้าน
จับไงปรำดมบาน
ฮะ
ปรำดมจับไงเปลือบานโอ้ย
แค่มันจังดอที่โน่
อืม
แต่ไม่มีเนาะมันทำไงอยู่นะทำมีอะไรเนาะ
ขโมยบางคน อมพลนที่เงือบทำไม อันคือแต่รุ่นเงือบเฮ้ยโน้ตนี่ខ្ញុំអញទៅយ៉ាត់ភ្នូតកើតហើយក៏តែថ្ងៃក្រោយឡើងគេអុយរណាជាមុតនេងអញអញឈប់ទៅដកលុយស្នាមអញខឹងបើគេមកនេង
อืม
គឺអមពុនអមភ្លុនក៏ងើបណាគឺក៏មកម៉ាយបាយក៏មកម៉ាយគេណា
อืม
គឺគេដាក់ឆ្នាំឲ្យគិតគឺគិតឆាបណាគឺគិតឲ្យមនុស្សមកនេង ហ្នឹង ថ្ងៃក្រោយអញមិនទៅដកឆ្នាំខឹង
อืม ดูสิสวยจนนะ
ไม่กี่สวย
รอเนาะ
ทำไมพื้นบ้านเราเนี่ยสวยกว่านี้
บ่
จริงๆเห็นลอยถึง
อืม
ก็หอมข้าว
เออมันแดงเจี๊ยดเลยเนาะ
แต่มันบาง
อื
เป็นไกลไป
ม อืม
อยู่จริงๆ
อืม
ที่สั่งที่ไหนที่สอง
อ๋อ
โรงใน ที่ที่นู่น สวดอ่อน
อืม
ทีนี้ได้อะไรเก็บ เก็บมันไปดู
ดู อืม สวยจน